ดูไม่ถนัดไม่เต็มมือเลย
ก็วันนี้ New Life TV นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะฮะ กับนักศึกษาบ้านพักใจนะครับ ที่ได้กลับบ้านนะแล้วก็กลับบ้านวันแห่งความรักด้วยนะครับ วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2556 นะครับ ก็ขออวยพรนะครับ ขอมอบความรักนะครับ ขอมอบสุขภาพที่ดีให้กับน้องทั้งสองคนนะครับ คือป้อแล้วก็หนุ่ยนะครับ ที่จะกลับอ่างทองในวันนี้นะครับ มีอะไรฝากถึงเพื่อนพ้องน้องพี่พวกเราไหมครับ มีไหมครับ ถึงความอดทนถึงความมานะภาคเพียรนะครับ ที่ได้ฝึกฝนอยู่ที่บ้านพักใจจนครบกำหนดนะแล้วก็ได้รับใบประกาศวันนี้ ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของชีวิตครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ขอให้นำวิชาความรู้นี้กลับไปช่วยเหลือครอบครัวไปเป็นผู้นำของสังคมต่อไปนะครับ ทาง New Life TV หรือชีวิตใหม่เราสร้างได้ ก็ขอบันทึกภาพของน้องทั้งสองเอาไว้นะครับ มีอะไรคุยๆหน่อยครับ ทั้งสองคนเลย
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมป้อนะครับ นิสัยสายยาปิธานนท์ ก่อนอื่นขอขอบคุณบ้านพักใจนะครับ โดยเฉพาะแม่อ้อครูเชิด และคุณครูทุกๆท่าน ที่ได้อบรมสั่งสอนให้ความรู้ และชีวิตใหม่ของผมที่ดีขึ้น ผมจะนำความรู้ที่ได้จบหลักสูตรนี้ ที่อยู่ได้บ้านพักใจนี้ จะนำไปประกอบอาชีพ และไปสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ในชีวิตของผมเพื่ออนาคตของผมที่จะดีขึ้น กราบขอบพระคุณ ที่ได้อบรม ผมให้เป็นคนดี ผมจะกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดี เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นกราบขอบคุณครับ
ครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับ
ขอให้สิ่งที่ตั้งใจไว้ประสบความสำเร็จแล้วหนุ่ยล่ะหนุ่ยพูดยังเอาหน่อยเอาหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมก็ขอขอบคุณที่ได้มาอยู่บ้านพักใจ ทำให้ผมมีความอดทนและขยันหมั่นเพียรได้ความรู้และเป็นคนดีของสังคม ก็ขอให้เพื่อนที่อยู่ก็อดทนต่อไป เดี๋ยวจะมีวันข้างหน้าของเราที่เราได้กลับบ้านเองครับ แล้วก็ขอขอบคุณครูเชิด แม่อ้อ แล้วก็ครูๆทุกคนที่ให้ความอบอุ่นและความรู้สิ่งดีๆที่ต่างๆครับ ขอบคุณครับ
ครับ
และขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนด้วยครับ ที่ผมอยู่ก็ได้กำลังใจจากเพื่อนๆทุกๆคน ผมจนถึงมาจุดนี้ได้ ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนด้วยครับ
ครับ
ครับ
ก็อย่าลืมเปิดดู New Life TV นะ
ครับ
ครับ
ครับเปิดอินเทอร์เน็ตก็พิมพ์ไปที่ New Life TV ออนไลน์แล้วก็ภาพตรงนี้ก็จะได้ชมกันนะครับขอบคุณครับคุณผู้ชมครับครับขอให้น้องๆโชคดีครับ
ขอบคุณครับ